สวัสดีสวีดัส ทุกคนครับผมวันนี้ก็ ถ่ายหลังจากเล่นกีฬาเสร็จนะครับ ว่าจะมารีวิว serum นะครับอ๋อตัดผมใหม่ตัดผมใหม่ เทปะ ก็วันนี้นะครับ ห้องแบลไปนะ ครับผมก็ว่าจะมีมารีวิว serum เนาะ serum หน้าใสขาวนะครับผมได้ใช้สักพักหนึ่งแล้วล่ะพี่อาร์เมอร์ส่งมาให้เนาะแนะนำมาผมก็สั่งไปก็ได้ของมาสักพักหนึ่งแล้วก็ใช้สักพักหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆก็ถามกันว่าทำอะไรมาหน้าใสขึ้นเนาะก็อยากแนะนำทุกคนให้ใช้ตัวนี้นะครับ serum malong เนาะ ก็เห็น หลายๆคนรีวิวไปแล้วเนาะพวก เน็ตไอดอลดังๆอ่ะ ครับผมก็สามารถดูได้ใน Malong Shop นะครับนี่ คุณสมบัติแล้วครับผมว่าทาแล้วมันขาวขึ้นแล้วก็ใสนะครับ สำหรับคนที่เป็นสิวนะครับตัวนี้ช่วยได้เนาะ ช่วยลดรอยสิวแล้วก็ลดสิวด้วยนะครับ ก็โอเค ดีอ่ะ ซึมทาและซึมเร็วมากครับผม ใครสนใจก็ สั่ง <laughs> เนาะครับผม สั่งใน Malong Shop ผมก็ลองใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วก็หน้าใสขาวขึ้นเนาะนี่ ดูดีๆนะจ๊ะ malong สำหรับวันนี้ครับ สวีดัสสวัสดี บ๊ายบาย